ดูวอลเลย์บอลสด ไทย มองโกเลียถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิงเอเชียนเกม 2023 สด ดูวอลเลย์บอลสด ไทย มองโกเลียถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิงเอเชียนเกม 2023 สด ประเดิมเกมแรกได้อย่างงดงามสำหรับทีมวอลเลย์บอลหญิงไทย ที่เอาชนะไต้หวัน ไชนีสไทเป มาได้ 3-1 ซึ่งเซตที่ทำเอาลุ้นใจจดใจจ่อก็น่าจะเป็นเซตที่ 2 เพราะไต้หวันทำเกมรุกได้อย่างดีจนได้เวทจากไปไทยไปกระทั่งโค้ชด่วนต้องเปลี่ยนเพียวอัชราพรลงมาทำเกมจึงทำให้ทีมชาติไทยชนะได้ในที่สุด นั่นแสดงให้เห็นว่าการมีโปรแกรมที่ถี่ของสาวๆทีมชาติไทยมีผลไม่น้อยกับสภาพร่างกายและความพร้อมและในเกมนี้ต้องชื่นชมไต้หวันเพราะพวกเธอก็แสดงให้เห็นถึงเกมรับที่เหนียวแน่นชนิดที่เรียกได้ว่าคนตบยังท้อได้เป็นอย่างดีเห็นได้ชัดจากในเซตที่ 2 ที่กว่าสาวไทยจะได้แต่ละแต้มจากไต้หวันนั้นต้องใช้ความอดทนสูงมาก ดูวอลเลย์บอลสดและในวันนี้ทีมชาติไทยมีคิวลงสนามอีกครั้งซึ่งจะเป็นรอบคัดเลือกนัดสุดท้ายถ้าหากไทยชนะจะได้เข้ารอบต่อไปในทันทีในฐานะแชมป์กลุ่มและจะได้ไปค่อยเจอกับกลุ่มอื่นๆอีกครั้งในรอบต่อไป FLA 2 ดูวอลเลย์บอลสดวันนี้ 2 ตุลาคม 66 ไทยจะพบมองโกเลียณสนามเตอร์ชิงสปอร์ตเซ็นเตอร์ยิมเนเซียมซึ่งสถิติการพบกันของทั้งสองทีมมีดังต่อไปนี้ 15 กันยายน 2013 วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติมองโกเลียแพ้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย 0-3 เซตด้วยคะแนน 12-25 9 25 5 25 1 กันยายน 2023 วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชนะวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติมองโกเลีย 3-0 เซต 25-12 25 27 25-11 ดูวอลเลย์บอลสดแฟนๆวอลเลย์บอลต้องไม่พลาดร่วมส่งกำลังใจดูและเชียร์สาวไทยได้ทางช่องฟรีทีวีหรือจะดูออนไลน์สามารถคลิกในลิงก์ด้านล่างได้เลย ดูวอลเลย์บอลสด ไทย มองโกเลียถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิงเอเชียนเกม 2023 สด ดูวอลเลย์บอลสด ไทย มองโกเลียถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิงเอเชียนเกม 2023 สด ประเดิมเกมแรกได้อย่างงดงามสำหรับทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยที่เอาชนะไต้หวัน ไชนีสไทเป มาได้ 3-1 ซึ่งเซตที่ทำเอาลุ้นใจจดใจจ่อก็น่าจะเป็นเซตที่ 2 เพราะไต้หวันทำเกมรุกได้อย่างดีจนได้เวทจากไปไทยไปกระทั่งโค้ชด่วนต้องเปลี่ยนเพียวอัชราพรลงมาทำเกมจึงทำให้ทีมชาติไทยชนะได้ในที่สุด นั่นแสดงให้เห็นว่าการมีโปรแกรมที่ถี่ของสาวๆทีมชาติไทยมีผลไม่น้อยกับสภาพร่างกายและความพร้อมและในเกมนี้ต้องชื่นชมไต้หวันเพราะพวกเธอก็แสดงให้เห็นถึงเกมรับที่เหนียวแน่นชนิดที่เรียกได้ว่าคนตบยังท้อได้เป็นอย่างดีเห็นได้ชัดจากในเซตที่ 2 ที่กว่าสาวไทยจะได้แต่ละแต้มจากไต้หวันนั้นต้องใช้ความอดทนสูงมาก ดูวอลเลย์บอลสดและในวันนี้ทีมชาติไทยมีคิวลงสนามอีกครั้งซึ่งจะเป็นรอบคัดเลือกนัดสุดท้ายถ้าหากไทยชนะจะได้เข้ารอบต่อไปในทันทีในฐานะแชมป์กลุ่มและจะได้ไปค่อยเจอกับกลุ่มอื่นๆอีกครั้งในรอบต่อไป FLA 2 ดูวอลเลย์บอลสด วันนี้ 2 ตุลาคม 66 ไทยจะพบมองโกเลียณสนามเตอร์ฉิงสปอร์ตเซ็นเตอร์ยิมเนเซียม ซึ่งสถิติการพบกันของทั้งสองทีมมีดังต่อไปนี้ 15 กันยายน 2013 วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติมองโกเลียแพ้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย 0-3 เซตด้วยคะแนน 12-25 9 25 5 25 1 กันยายน 2023 วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชนะวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติมองโกเลีย 3-0 เซต 25-12 25 27 25-11 ดูวอลเลย์บอลสด แฟนๆวอลเลย์บอลต้องไม่พลาดร่วมส่งกำลังใจดูและเชียร์สาวไทยได้ทางช่องฟรีทีวี หรือจะดูออนไลน์สามารถคลิกในลิงก์ด้านล่างได้เลย